ไอทีไอทีไอทีกำลังปวดขาไอทีกำลังปวดขาไอทีปวดขาเป็ดเป็ดไอทีปวดขาเป็ดเป็ดโอ้
ตอนนี้ไอทีน้อยกำลัง ไอที ไอทีน้อย
ยังไม่หล่นยังไม่หล่นมือยังเหลือมือยังเหลือยังไม่หล่นยังไม่หล่น
ดีขึ้นมาโอ้โหเป๊ะเป๊ะทำไมเหนียวแน่นอย่างนี้
เป็ดเป็ดกำลังตดใส่ไอทีครับเป็ดเป็ดตดไอที
ตอนนี้ไอทีได้เอามือแหย่ที่หางของเป๊ะเป๊ะไปที่เรียบร้อย
ไอทีหล่นไม่หล่นไอทีหล่นไม่หล่นไอทีหล่นไม่หล่น
เอายังไง
เป็ดเป็ดกำลังนิ่งขี้แรกครับนิ่งขี้แรก
ไอทีไม่ยอมส่วนเป๊ะเป๊ะก็นิ่งส่วนไอทีอยู่
ไอทีจะขึ้นได้ไม่ได้ไอทีจะขึ้นได้ไม่ได้
โอ้ย
เป็ดเป็ดลูกหลานหักบอเป็ดเป็ด
โอ้เป๊ะ
โอ้ยเจ้ากายโหดได้โอ้
และนิดหนึ่งยิ้มให้กันเล็กน้อยหลังจากนั้นเป๊ะเป๊ะพุ่งไปไปแล้วไปไปแล้วเป๊ะเป๊ะก็ห้อยไอทีก็ห้อยต่างฝ่ายต่างห้อยและแล้วเป๊ะเป๊ะ
เป็ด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 กำลังดันไอที
ครับและ
เป็ดเป็ดจะหล่นไม่หล่นเป็ดเป็ดจะหล่นไม่หล่น
ลงไม่ลง
ไอทีไอทีไอทีกำลังเอาหัวงัดกันโอ้โห ใครหล่นก่อนครับใครหล่นก่อน
ใครหล่นก่อนครับใครถึงน้ำก่อน กรรมการ ตอนนี้เป๊ะเป๊ะมีการยุ่งนะครับมีการยุ่งล่อหลอกคู่ต่อสู้ไอทีน้อยอย่าหลงกลเป๊ะเป๊ะนะลูก
กำลังกำกำลังดูเซิงกันอยู่ครับตอนนี้ดูเซิงกันอยู่
ตอนนี้
ยังไม่ไม่ใครออกหมัดออกมวยครับผม
ครับผมเอามือแตะกันแล้ว
แต่กันแล้วดูสิครับเอาเอาแล้วโอ้โห ตอนนี้
นักกีฬาพร้อม พร้อมแล้ว เริ่มการแข่งขันครับผู้ช่วยหอมโอ้ผู้ผู้ช่วยแข่ง
อาแม่ครับแม่ครับอาชีพแม่ครับหมูนองอาชีพต้นหอม
แม่ก็อัดฉีดต้นหอมมาหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับผม
แม่สิทธิ์ก็ร้อยหนึ่งเด้อ
แม่สิทธิ์อัดฉีดต้นหอมอีกหนึ่งร้อยบาท แม่อัดอีกหนึ่งร้อยบาท
ฉีดต้นหอมเองหยับเข้าไปเรื่อย
แม่ผู้ช่วยแม่ผู้ช่วยมาไงครับแม่ผู้ช่วยแม่ผู้ช่วยอย่าหยอกครับอย่าหยอกเอาจริงๆแม่ผู้ช่วย
ๆผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วยจะเรียนตำแหน่งให้เราไวปานนั้น
ตอนนี้ท่านผู้ช่วย
แม่ผู้ช่วยกำลังย่อมต้นหอมหล่นไม่หล่นต้นหอมหล่นไม่หล่นต้นหอมหล่นไม่หล่นโอ้ยแม่ผู้ช่วยแม่ผู้ช่วยหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นแม่ผู้ช่วยแม่ผู้ช่วยแม่ผู้ช่วย เสียงนกหวีดครับผม
เอาละครับเริ่มสัญญาณ
เอาแล้วครับผมเอาแล้วพงศกรโอ้โห พงศกรซุกเบาๆปีกตีน้อยหงายหลังทวนเลยนะครับผมปาด
นายกที่หนึ่งปีติน้อยเป็นฝ่ายพ่ายไปนะครับ พงศ
ใกล้ต่างคนต่างหยับเข้าหากันครับผมซุกไปแล้วซุกไปแล้ว โอ้โห บุญตีหมู่ห้าสีน้ำเงินปะทะกันกับไพโรจน์หมู่สิบสองครับผม
ไพโรจน์นิ่งอยู่
ไพโรจน์
นิ่งอยู่บุญตี
ไพโรจน์
นิดหนึ่งไพโรจน์ต่อยนิดหนึ่งบุญตีต่อหน่อยหนึ่ง
เย็บซ้ายเย็บขวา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  บุญตีเย็บขวาเบาๆแล้วก็หัวเราะ บุญตีบุญตีเย็บโอ้โหไพโรจน์ไพโรจน์ตกไม่ตกไพโรจน์ตกไปแล้วบางส่วนนะครับผม
ตกไปแล้วขาโดนน้ำถือว่า มันตกนี่ไงเลยพี่หน่อยนะบ้า
บุญตีไหว้อ้อยอครูครับผม
ครับผมส่วนไพโรจน์ตั้งการดรอไพโรจน์ยิ้มนิดหนึ่งบุญตีหยอดซ่วงไพโรจน์ปัดออกบุญตี
บุญตี
พยายาม
ตีเย็บซ้ายเย็บขวาบุญตีเย็บขวา บุญตีหยับเข้าไปนิดหน่อยหยับออก บุญตี
บุญตีก็หัว
หยับเข้ามา บุญตีเหยาเล็กน้อยขยมเล็กน้อยขยมเล็กน้อย
การบุญตี
บุญตีเย็บขวาบุญตีเย็บขวาบุญตีเย็บขวาเย็บขวาเย็บขวา โอ้ยไพโรจน์เหยียบหลุดมือ
บุญตีนะครับเริ่มหยอกไพโรจน์หน่อยหนึ่งไพโรจน์ตั้งการล่อไพโรจน์
ไพโรจน์
ส่งไปนะ
ไพโรจน์ว่าไงครับไพโรจน์ว่าไงไพโรจน์ว่าไง ตอนนี้
หยับเข้าหากัน
หยับหากันครับหยับหากัน
เอาแล้วเอา
เอาละเอาละอ้าม
โอ้เศร้ากันอยู่นะครับตอนนี้
ไพโรจน์หยับเข้าไพโรจน์หยับเข้าไพโรจน์หยับขวาเย็บซ้ายเย็บซ้ายไพโรจน์ตกโอ้โห
ฝ่ายเที่ยงธรรมโอ้โห
ไพโรจน์ตกน้ำไปสองรอบนะครับผม